กระบะหน้าหล่อมาอีกแล้วนะครับ คันนี้คือ Isuzu Dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Prestige Stealth นะ ดูล้อแม็ก ดูล้อแม็กนี่รู้เลยใครที่เป็นสาวก Stealth นะครับ ล้อแม็กเป็นลายนี้ แล้วภายในครับสวยกริบนะครับพรมเพิ่มหลังคาเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ได้รถปี สิบเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะครับ ตัว Z Prestige นะครับ เกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control ให้นะครับ D-Max คันนี้น่าสนใจนะครับ รถได้ปีนะครับ ปี สิบเก้า ได้สีดำ ยางปี ยี่สิบสี่ พี่ได้ราคาค่าตัวเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆซีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้เอากระบะตัวหล่อเข้ามาให้นะครับ คันนี้นะครับคือ Isuzu Dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะครับ Stealth นั่นเองนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ รถสีดำเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลยนะครับ ได้เกียร์ออโต้นะ รถปี สิบเก้า ไมล์แสนกลางนะครับ ไมล์แสนห้านะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคาค่าตัวพี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ สี่เก้าเก้า ครับพี่ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับ สี่เก้าเก้า นะครับ สี่เก้าเก้า เท่านั้นนะครับพี่เกียร์ออโต้ Stealth Z Prestige ตัวท็อปพี่คิดสภาพดูแล้วกัน ตัวท็อปของ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวท็อปของ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับรถสวยๆ เดิมๆเลยครับ คันนี้สีดำนะ เงาแวบฉ่ำว้าวชุดกันชนแนบสนิทนะครับ คันนี้ยางเบิกใหม่ปี ยี่สิบสี่ ไปเลย ยางเบิกใหม่ปี ยี่สิบสี่ ไปเลยนะครับ ไฟหน้าเป็น projector lens พร้อม daytime running light แล้วก็ Stealth มันจะมีชุดแต่งด้านหน้า มันจะมีชุดแต่งด้านหน้ารอๆนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยสีเทา นะ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดด้วยสีเทานะครับ ไฟหน้า projector lens นะครับ พร้อม daytime เป็นไงมีครบ คันนี้มันเด่นที่สีนะ สีดำแล้วก็ปี ยี่สิบ เอ้ย ปี สิบเก้า ขออภัยนะครับ เด่นที่สีนะครับ สีดำปี สิบเก้า เกียร์ออโต้พี่ แค่นี้จบเลย แล้วราคา สี่เก้าเก้า นะ ไม่ต้องต่อรองกันนะ ราคานี้นะ สงสารผมเลยนะ ผมขายถูกมากเลยนะครับ สวยมากนะ ล้อแม็กเป็น two-tone ตัวท็อปนะครับ ไม่มีบุบไม่มีเบียดนะ เป็นดิสคู่หน้าด้านหลังเป็น drum นะครับ รัดด้วยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ นะ รถยังไม่ได้สปานะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราล้างทายางแล้วก็ถ่ายรูปรถเข้าใหม่นะ พอดีผมเห็นรถว่ารถจอดว่างอยู่ ผมก็เลยนำมารีวิวให้พี่ชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรถปรับสภาพเสร็จถ้ามันยังอยู่นะ เดี๋ยวผมจะรีวิวซ้ำให้อีกรอบนึง คันนี้ได้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ นี่เป็นไง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ท็อปปะล่ะ สีดำนะ มีบันไดข้างนะ กุญแจเป็น keyless นะครับ ภายในได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีโลโก้ Highlander อยู่ครบนะครับ มือเปิดตรงนี้เป็น keyless นะครับ มีปุ่มให้เรียบร้อยนะครับ ภายในไงเบาะไม่ยับไม่ขาดไม่ยุ่ยี่เลย เพียงแต่ว่าฝุ่นเยอะไปหน่อยที่พื้นนะครับ รถเพิ่งซื้อมานะครับนะ cruise control มีให้พวงมาลัย multifunction สามก้านนะครับ แล้วก็มีโหมดพวกปรับไฟสูงต่ำไฟหน้านะครับ auto start stop นะครับ traction control นะครับ แล้วก็ช่วยชะลอลงทางลาดชัน มีมาให้หมดเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ปรับความสว่างนะ ปรับระดับไฟหน้านะครับ สูงต่ำบางทีเราแบกของเยอะอย่างเงี้ยนะครับ รถมันจะหน้าเชิดเราก็ต้องกดไฟหน้าให้มันลงมานะครับ นะหน้าจอเป็นตัว Navi นะครับแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับแอร์เป็นออโต้นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติเช่นกัน นะครับ พี อาร์ เอ็น ดี แล้วก็ปรับบวกปรับลบได้ นะครับตัวนี้นะสีดำสวยๆ นะครับประตูเป็นสีเบจนะครับแล้วก็หุ้มตัดด้วยสีดำนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดทั้งคู่เลยนะครับ หลังคาครับเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวคราบยันตัวนี้เราฟอกให้ นะครับ บังแดดยังไม่แกะถุงพลาสติกเลยใหม่มากนะไมล์แสนห้านะใครรับได้นะพี่ไมล์แสนห้าเท่านั้น นะครับสี่เก้าเก้าผมบอกว่าถูกมาก ถูกมากนะ Stealth นะครับนะอันนี้เป็นเป็น Stealth ตัวท็อปเนาะมันจะมีโลโก้ ถ้าเป็น Stealth ตัว Z ธรรมดามันจะไม่มีโลโก้ Stealth ตรงนี้แต่ถ้าเป็น Z Prestige ปุ๊บมันจะมีโลโก้มา มันจะมีโลโก้ตรงนี้มานะกระจกก็ของ Isuzu เดิมหมดเลยนะครับผมบอกแล้วว่ารถคันนี้มันเด่นที่สี ที่ปีนะครับแล้วก็เกียร์ นะครับสี่เก้าเก้านะผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาท ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับเผลอ แปดพัน กว่าบาทด้วย นะครับตีไป เก้าพัน แล้วกันกลมๆนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดทุกที่นั่ง นะครับสวยหมด เบาะไม่มีฉีกขาดทุกที่นั่งนะครับสวยหมด นะครับ นะตัวนี้นะรถเดิมๆนะครับโครงทรงโครงสร้างพี่ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนเนี่ยไล่ดูได้เลย นะไล่ดูได้เลยนะ เดิมหมด เดิมหมดหลังคงหลังคา เป็นไง เนียนกริป นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Z Prestige นะครับใครหาอยู่รีบโทรเข้ามาหาผมก่อนเลยนะคันนี้นะ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม พี่บอกว่า Stealth สีดำเกียร์ออโต้ยังอยู่ไหมพี่ถามตรงประเด็นเลยนะพี่อย่าบอกว่า D-Max นะรถ D-Max ก็มีหลายคัน นะครับนี่สีดำ สวยเดิมไหมมองจากด้านท้ายก็สวยนะ นะครับคัสทรงคัสซีเดิมหมดยางก็ยี่สิบสี่สี่เส้นเลย นะครับ โลโก้ด้านท้ายนะครับเป็นตัว Z Stealth นะเป็นตัว Z Stealth แบบนี้ นะครับเป็นตัว Z Stealth นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สลับหลอดไส้นะครับมือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมเนาะแล้วก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ชุดกันชนท้ายของ Stealth นะครับมันจะเป็นสีแค่โทนเข้ม นะมันจะเป็นสีโทนเข้มอันนี้น่าจะเป็นสีดำชุดนี้ นะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัวท็อป นะของปี สิบเก้า นะครับ นะตัวท็อปของ หนึ่งจุดเก้า ดีกว่าเดี๋ยวผมโดนคอมเมนต์อีกนะตัวท็อปของ หนึ่งจุดเก้า แล้วกันนะครับเพราะว่า Stealth เนี่ยมันมีเครื่อง สามพัน ด้วย นะครับ นะเอาเป็นว่า หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Prestige Stealth นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่ใครสนใจนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะพี่ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม คันนี้ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Z Prestige นะครับ Stealth นั่นเองนะครับเกียร์ออโต้น่าใช้งานสุดๆผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทพี่ เก้าพัน แน่นอนอ่ะไม่ขึ้นหลักหมื่นนะสี่เก้าเก้าพี่จัดไฟแนนซ์ก็น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน อ่ะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะเดี๋ยวรถเราสปาให้ใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับไม่ต้องกลัวเลย นะครับเพราะว่าคันนี้รถมันเพิ่งซื้อเข้ามา นะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับนี่เปิดฝากระโปรงแล้วอ่ะเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับสำหรับจะได้ตัดสินใจกันได้ง่ายๆเลยว่าใครถ้าถูกใจคันนี้ก็โทรเข้ามาก่อนได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Stelth นะครับพี่ดูห้องเครื่องเนี่ยเดิมมากป้ายแดงมือเดียว เดิมมากป้ายแดงมือเดียวนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะตั้งแต่หัวน็อตนะยันแก้มนะครับแล้วก็คานหน้านะครับนี่หัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับนะครับตัวแก้มข้างนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับรวมถึงตัวคานด้านในนะครับเนี่ยเดิมหมดเลยครับมีสปอตเม็ดอาร์คจุดยึดต่างๆเนี่ยเดิมหมดนะครับเนี่ยดูหัวน็อตดินะครับเดิมกริปเลยพี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับคันนี้นะครับ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Stelth นะครับเดิมบางเลยเดิมบางเลยนะครับนี่สวยปิ๊งนะครับสวยปิ๊งนะครับหัวน็อตไม่มีแกะหัวน็อตไม่มีแกะนะครับใครสนใจคันนี้นะครับรีบโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะบางทีถ่ายภาพมันอาจจะใกล้ไปบ้างเพราะว่าผมถ่ายไม่ตัดนะผมแล้วก็เอามือหนึ่งค้ำฝากระโปรงไว้นะครับต้องขออนุญาตด้วยนะใครสนใจคันนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Prestige Stelth ครับปี สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท